โดนแฉยับเปิดวีรกรรมเสี่ยงคุกสุดฉาว อวสานทนายตั้ม สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ จากประเด็นดราม่าของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการจับกุมทนายตั้มและภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากพบว่ากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วคาดว่าเป็นพื้นที่ที่จะสามารถข้ามไปชายแดนได้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมตัวไว้ได้ก่อนครับ โดยก่อนหน้านี้ศาลอาญารัชดาได้ออกหมายจับนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินขณะที่นางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฟอกเงินครับ ซึ่งก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับทนายตั้มก็ได้ผ่านการทำคดีต่างๆมาแล้วมากมายหลายคดีซึ่งแต่ละคดีก็เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากครับโดยที่มีทั้งคนชื่นชมและก็มีคนที่ออกมาแฉวีรกรรมในการทำคดีของทนายตั้มกันไม่น้อยเลยนะครับวันนี้เราก็จะพาไปย้อนดูวีรกรรมต่างๆของทนายตั้มหรือทนายประชาชนกันนะครับ เริ่มกันที่วีรกรรมที่เป็นคดีล่าสุดกันก่อนเลยนะครับก็คือการขอเงิน71ล้านบาทจากมาดามอ้อยอ้างว่าเขาให้โดยเสน่หาแต่ทางพี่อ้อยมีพยานหลักฐานสัญญาว่าจ้างลงทุนและพฤติการคดีถ้าเป็นแค่การปลอมแปลงเอกสารของทนายตั้มเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีจริงคงไม่ต้องพาพี่อ้อยไปเจอนักการเมืองดังที่ฮ่องกงเพื่ออวดว่าสนิทกันจนนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกันกับรัฐมนตรีได้และอ้างชื่อนักการเมืองคนอื่นๆเพื่อให้เหยื่อศรัทธาสร้างความน่าเชื่อถือให้โอนเงินขยายผลจนถึงคดีฉ้อโกงเป็นปกติธุระและฟอกเงินและกรณีของพี่อ้อยอีก39ล้านเรื่องค่าจ้างศิลปิน2ล้านทนายตั้มพานุกับสาไปหาพี่อ้อยอ้างว่าบัญชีที่ทำเรื่องโอนให้สแกมเมอร์นั้นเกิดปัญหาถูกแฮ็กดูดเงินไปหลายสิบล้านแทนที่จะดำเนินคดีถึงที่สุดกับคนแฮ็กแต่กลับลงแค่บันทึกประจำวันและไปเอาเงินจากพี่อ้อยโดยการไปทะเลาะกันเรื่องเงินหายต่อหน้าให้พี่อ้อยรู้สึกผิดจนต้องยอมโอนให้อีก39ล้านชดใช้ที่โดนแฮ็กไปฮุบเงินส่วนต่างรถเบนซ์หลักล้านและถือวิสาสะเอารถเขาไปใช้เองส่วนตัวเอี่ยวแก๊งจีนเทาฟันค่าออกแบบโรงแรม9ล้านเงินเดือน 300,000 ค่าทนายของตัวเองแต่กลับเลี่ยงให้โอนเข้าบัญชีญาตินักบุญทุนคนอื่นพี่อ้อยบริจาครถแอมบูเลนซ์ 2.3 ล้านมีชื่อเขาข้างรถแต่ออกใบในนามทนายตั้มกับพ่อเพื่อเอาหน้าและได้ลดภาษีเสนอให้พี่อ้อยมัดจำที่ดิน17ล้านและยุให้ซื้อเรือยอชต์อีก300ล้านแต่2กรรมนี้พี่อ้อยไม่เอาด้วยแล้วเสนอให้ลูกตัวเองเป็นลูกบุญธรรมพี่อ้อยแต่ไม่สำเร็จเสนอให้หลานเป็นสะใภ้พี่อ้อยแต่ไม่สำเร็จเพราะลูกพี่อ้อยเขามีเมียอยู่แล้ว วีรกรรมต่อมาช่วงคดีหวย 30 ล้านแรกๆก่อนเปิดตัวลูกเมียในปี 61 พยายามตีสนิทครูสอนเปียโนแต่งเรื่องว่าโสดมาแล้ว 2 ปีและบิดเบือนอ้างว่าครูเปียโนเป็นฝ่ายเข้าหาแต่ความจริงเป็นฝ่ายไปหาเขาไปขอเรียนถึงที่บ้านคารมการจีบไม่ธรรมดาแต่งานนี้เขาไม่หลงกลยื้อแรงและดึงมือกลับรอดมาได้ เคยมีคดีพรากผู้เยาว์แต่อัยการสั่งไม่ฟ้องและล้างประวัติชื่อจริงณัฐวุฒิเบี้ยบังเกิดแต่เปลี่ยนชื่อเป็นษิทราเบี้ยบังเกิด วีรกรรมกับออยศรีที่เป็นทีมงานช่วยคดีหวย 30 ล้านพอมีปัญหากันก็อ้างว่าเขามาชอบตัวเองให้แฟนคลับสมัยนั้นรุมด่าแม่ของออยศรีสนับสนุนการลงพื้นที่ของลูกกับเพื่อนๆเพื่อหาข้อมูลให้เขาแต่กลับต้องมาเห็นลูกสาวโดนใส่ร้ายไปเป็นอีกเรื่องนอกจากไม่มีคำขอบคุณกลับตอบแทนคนที่ช่วยเหลือตัวเองด้วยการใส่ร้ายชูวิทย์เคยแฉทนายตั้มเก็บค่าแถลงข่าว 300,000 จากความพยายามขัดหาเรื่องว่าในถุงกระดาษมีเงิน3 ล้าน 2 ถุงที่มาการเริ่มโดนเพจขุดความรวยชุดใหญ่แบบถึงแก่นโลกจนต้องหายหน้าไปเป็นปีและต้องเลิกถมแบรนด์เนมใส่ตัวเคยให้ของขวัญข้าราชการอย่างบิ๊กโจ๊กเกิน 3,000 ร่วมช่วยงานหลายเรื่องตั้งแต่บิ๊กโจ๊กโดนลอบยิงรถที่ตาตุ่มถึงยุครุ่งเรืองภายใต้นายบิ๊กป้อมจนมีคลิปร้องเพลงกับเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่มีเส้นทางเงินถึงโจ๊กเอี่ยวเว็บพนัน คดีแม่เด็ก8 ขวบแฉทนายดังช่วยมือยิงลูกรอดคดีจนรู้ความจริงว่าผู้กระทำคือพวกค้ายา คดีเอมี่อเมเรียพยายามเปลี่ยนผู้ค้าเป็นผู้เสพแต่ไม่สำเร็จสุดท้ายเป็นผู้ค้าโดนจำคุก 33 ปี นอกจากอ้างปลอมเอกสารให้พี่อ้อยหลีกเลี่ยงภาษียังมีคดีปลอมแปลงเอกสารยาเสพติด 100/2 ถ้ายังจำกันได้ในคดีน้องหญิงตกรถนะครับพยายามเปลี่ยนคดีน้องหญิงให้เป็นแค่อุบัติเหตุรอดในศาลชั้นต้นแต่สุดท้ายศาลฎีกาให้ความยุติธรรมน้องเพราะตรวจพบรอยช้ำหลายจุดจากการโดนตีหัวด้วยของแข็งจนลูกความทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต คดีแตงโมขอให้คนบนเรือรอตัวเองก่อนและแนะนำให้โยนความผิดให้แซนคนเดียวเพื่อที่เหลือทั้งหมดจะได้รอดคดี คดีหย่าหนึ่งบางปูฟันค่าทนาย10 ล้านอ้างลูกพี่บิ๊กตำรวจสั่งย้ายได้ ขอแจมช่วยคดีลุงพลฟันธงว่าบริสุทธิ์สุดท้ายทิ้งคดีและมีปัญหาเรื่องเงิน โกงค่าปรึกษาเหยื่อพลอยแดง20 นาทีจ่าย 1,500 ได้คุยจริง2 นาทีและผู้ร้องเรียนเคสอื่นๆเช่น30 นาทีจ่าย 3,000 แต่เจอจริงไม่ถึง10 นาที ทิ้งลูกความคดีหลานรัฐมนตรีข่มขืนเปลี่ยนให้ทนายอีกคนทำทนายอีกคนก็โยนต่อให้ทนายอีกคนจนลูกความไม่รู้ต้องคุยกับใครสู้คดีได้ไม่เต็มที่สำนวนอ่อนสุดท้ายแพ้คดีจนเป็นซึมเศร้า และวีรกรรมล่าสุดทนายตั้มท้าสนธิลิ้มทองกุลหากใครแพ้กินเยี่ยว71แก้วทั้งนี้ทนายตั้มถูกสนธิลิ้มทองกุลออกมาแฉทนายตั้มฮุบเงิน71ล้านบาทจากมาดามอ้อยนักธุรกิจชาวไทยที่มอบหมายให้ทนายตั้มนำมาลงทุนแต่กลับนำไปใช้จ่ายส่วนตัวซะเองโดยภายหลังจากเกิดกระแสข่าวขึ้นมานะครับทนายตั้มก็ได้ออกมาตอบโต้ผ่านโซเชียลเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 67 ด้วยข้อความว่าพี่สนธิลงข่าวว่าผมฉ้อโกงเงิน71ล้านพนันกันไหมใครหน้าแหกดื่มเยี่ยว71แก้ว
คนที่ผมจะไม่ออกมาต่อกรด้วยมีอยู่3คนถ้าเกิดคนที่ใกล้ชิดผมผมจะเคยพูดอยู่นะครับว่าชาตินี้นะกูจะไม่ทะเลาะกับไอ้3คนนี้ คนแรกเลยนะครับสนธิลิ้มทองกุล คนที่2ชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ คนที่3พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท3คนนี้ผมคิดว่ากูไม่เอาหรอกเดี๋ยวกูไปทะเลาะกับไอ้พวกนี้นะ เดี๋ยวก็หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ
3คนที่จะไม่แตะ แต่สุดท้ายคือได้แตะกับคนแรกแล้วเนี่ย
ผม2แล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับแล้วก็มาแตะพี่สนธิแล้ว
กรณีเนี้ย
ใช่ก็มันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่า ให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่ นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลัก10 ล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพา ลงเด็กครูทั้งโรงเรียนอะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านนะครับต้องไม่มีต่ำกว่า 4-5 ล้านอะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีหนึ่งก็ต้องหลายครั้ง นะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเอง
ก็คือยืนยันว่าเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่5,000 600 ล้าน
อ๋อไม่ใช่ครับเขาได้ double ด้วยครับ
เป็น double ด้วย
double ครับได้ double เลยครับ
ว่าเงินที่มาเนี่ยเป็นเหมือนเงิน entertain ความสุขเขาอยากให้ใครก็คือ
มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับ นะ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ